สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่อง Holy เจ็ดแปดเก้า ได้ไปเจอ เรื่องราวของคุณยายห่อใน เฟซบุ๊ก อมตะธรรมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะคะ น่าอัศจรรย์คุณยายห่อไปเก็บเห็ด เพื่อที่จะไปเอาไปทำอาหารถวายพระ แต่อยากได้เยอะๆ ยายจึงเดินไปเก็บ เก็บไปเรื่อยๆจนค่ำนะคะ ฝนตกลง แล้วก็ ทำให้หลงทางกลับบ้านไม่ได้ ส่วนลูกหลานก็พากันตามหา มีชาวบ้านหลายหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ช่วยกันค้นหาแต่ก็ไม่พบ ลูกหลานทุกคนหมดหนทางจึงได้ไปกราบขอความช่วยเหลือจากท่านหลวงตาอิน วัดป่านาคำน้อย หลวงตาท่านไหว้พระประธานกราบรูปหลวงปู่มั่น หลวงตาบัวแม่ชีแก้ว แล้วนั่งภาวนาสักครู่หนึ่ง ก็จึงบอกให้ลูกหลานว่า ยายยังไม่ตายให้ไปหาที่บริเวณถ้ำปลาห้วยเสือ ทุกคนต่างรีบตามหา ไปตามที่หลวงตาบอก แล้วปรากฏว่าพบเจอคุณยายห่อจริงๆ ในระหว่างทางทุกคนถามคุณยายว่าอยู่อย่างไร ไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งสามวัน คุณยายจึงเล่าว่า ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็ยกมือไหว้พระ ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระรัตนตรัย บิดามารดาเทพยดาเทวเทวดาทั้งหลาย ให้ช่วยคุ้มครองช่วยให้กลับบ้านได้ แล้วนั่งภาวนาตลอดคืนจนสว่าง วันแรกมีคนมานั่งเป็นเพื่อนอยู่สามคน แต่งชุดธรรมดานี่แหละไม่รู้จักว่าเป็นใครสักคน คุณยายคิดว่าคงเป็นเทพเทวดามารักษา พอวันที่สอง ตอนกลางคืนมีคนมานั่งเป็นเพื่อนอีกสิบคน ไม่รู้จักใครสักคน เจอปู่ย่าพ่อแม่ที่เสียชีวิตแล้วเดินมาคุยด้วยและเดินจากไป แล้วคุณยายก็นั่งภาวนาต่อ ตลอดทั้งคืนอีกทั้งสิบคนก็ยังนั่งเป็นเพื่อนจนสว่าง คุณยายเล่าต่ออีกว่า ใบไม้ที่อยู่ในป่าสว่างมีแสงเห็นแล้วแปลกใจจึงหยิบขึ้นมาดู มันเป็นปกติแต่พอวางลงกลับมีแสงขึ้นมาอีก เมื่อมาถึงบ้านหลวงตาอินเมตตาไปสวดเจริญพุทธมนต์แล้วก็ฉันอาหารที่บ้านคุณยายห่อ นี่คือตัวอย่างของผู้ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครองเสมอ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม นี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้มีศีลนะคะ ถึงจะตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยาก ก็มีเทวดามาคอยช่วยเหลือคุ้มครองปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ได้กลับมาหาลูกหลาน และได้เป็นเรื่องราวเล่าให้เป็นคติเตือนใจแก่เพื่อนมนุษย์ในโลกนี้เพื่อส่งเสริมให้คนได้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป และก็หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล โลกนี้ก็จะน่าอยู่มากขึ้นในทุกๆวันนี้ วันนี้โฮลี่เจ็ดแปดเก้าฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ